คลิปนี้จะมาสรุปความแตกต่างนะคะ ระหว่างการทำ Affiliate ทั้ง 3 แพลตฟอร์มนะคะ Shopee Lazada และ TikTok Affiliate นะคะ มาเริ่มกันที่ 2 แพลตฟอร์มแรกก่อนนะคะ Shopee กับ Lazada Affiliate นะคะ การทำ Affiliate ของ 2 แพลตฟอร์มนี้จะเหมือนกันตรงที่ว่าเวลาที่เราจะโปรโมทนะ เราจะต้องคัดลอกสินค้าตัวที่เราต้องการที่จะโปรโมทเนี่ยแล้วไปสร้างลิงก์ Affiliate นะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็นำลิงก์ Affiliate ที่เราได้จากการแปลงลิงก์นั้นเนี่ยไปโปรโมทยังช่องทางต่างๆเนาะ ทีนี้พอลูกค้าเขาซื้อผ่านทางช่องทางลิงก์ Affiliate ของเราแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาซื้อภายในระยะเวลากำหนด คือเขาจะมีการเก็บคุกกี้ไว้ประมาณ 7 วันนะคะ สมมติว่าใน 7 วันนี้มีลูกค้าเนี่ยเขาคลิกลิงก์ของเรา แล้วเขาอาจจะไม่ได้สั่งซื้อภายในวันนั้นเนาะ หรือว่าเขาอาจจะแบบไม่ได้ซื้อสินค้าตัวนั้นที่เรานำไปโปรโมท แต่ว่าเขาไปซื้อสินค้าตัวอื่นนะคะ แบบนี้เราก็จะได้ตังค์ด้วยนะคะ แต่ว่าก็ต้องมีข้อแม้นะว่าคำสั่งซื้อนั้นเนี่ยก็คือสมบูรณ์นะคะ ไม่มีการคืนเงิน ไม่มีการยกเลิก เราถึงจะได้รับค่าตอบแทนเป็นค่าคอมมิชชั่นนะคะ พูดง่ายๆว่าถ้าเกิดมีลูกค้าเขาสั่งซื้อจากลิงก์ของเรานะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ซื้อภายในวันนั้นนะคะ หรือว่าไม่ได้ซื้อสินค้าตัวที่เรานำไปโปรโมท แต่ว่ามันยังอยู่ภายใต้ลิงก์ของเราเนี่ย แต่ว่าภายในระยะเวลา 7 วันเท่ากับที่คุกกี้มันเก็บไว้เนี่ย เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นด้วยนะคะ อันนี้คือ 2 แพลตฟอร์ม Shopee Lazada นะคะ แต่สำหรับอีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะคะ TikTok Affiliate หรือว่าที่เขาเรียกว่าเป็นการทำนายหน้า TikTok ตัวนี้มาทีหลังนะคะ ซึ่งหลายๆคนยังเข้าใจผิดนะว่าจะต้องมีการแปลงลิงก์แล้วก็คัดลอกลิงก์นะคะ แล้วก็นำไปโปรโมทเหมือนกับ Shopee Lazada นะคะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ การทำ TikTok Affiliate เนี่ยมันก็คือการที่เราเนี่ยจะต้องมีช่อง TikTok เป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็มีการสร้างตะกร้าไว้ในช่องนะ แล้วก็นำสินค้า Affiliate ของคนอื่นเข้ามาไว้ในช่องของเรานะคะ และลูกค้านะคะจะต้องสั่งซื้อภายใต้ช่องของเรา ภายใต้ตะกร้าของเราเท่านั้นนะคะ เขาจะไม่สามารถที่จะนำลิงก์แล้วก็ไปสั่งซื้อภายนอกได้นะ เนื่องจากว่าการทำ TikTok Affiliate เนี่ยมันจะต้องสั่งซื้อภายในช่องของเราผ่านคลิปวิดีโอนะคะ หรือไม่ก็ไลฟ์สดนะคะ อันนี้คือข้อแตกต่างของการทำ Shopee Lazada และ TikTok Affiliate นะคะ